คนนึงก็ฮอดสวัสดีกับพ่อแม่ FC สุผู้สุคนกันแล้วกันนะคะพี่น้อง FC สาวน้อย FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ มื้อคืนนี้ลุ้นว่าซั่นพี่น้อง ลุ้น ลุ้นแล้วก็พี่น้อง ลุ้นให้น้องลำเพลินลำแพน ลุ้นให้น้องลำแพนเต้นพี่น้อง ลุ้นว่าซั่น อีหลาน้อยเองก็เที่ยวไปสะกิดน้องอยู่เรื่อยเด้ บัดนี้ก็คือความหมายคือมื้อวานนี้นะคะพี่น้อง น้องยูทูบเนาะ น้องลำเพลินลำแพน น้องยูทูบ เพิ่นได้ไปเยี่ยมหลังฮ้านพี่น้อง ไปหลังเวทีสาวน้อยพี่น้อง ให้บอกว่าครั้งแรกที่น้องยูทูบได้ไปเวทีสาวน้อย ครั้งแรกที่ได้ไปเยี่ยมเยือน เยี่ยมเยือนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าไปเยี่ยมสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วล่ะนะคะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่งมาครั้งแรกของการมาเยี่ยมเยือนหลังเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ย บอสโจเพิ่นทรงสิดีใจพี่น้อง หยอกลูกนะคะพี่น้อง หัวยิ้มมุยมุยน้อยๆนั่นก็เลยพี่น้อง ยิ้มใส่พ่อกับพ้องกันนะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้บ่พอเด้พี่น้อง พาลูกขึ้นไปเต้นอยู่เทิงเวทีพุ้นกะพ้องนะคะพี่น้อง น้อยๆนั่นแหมนะคะ ให้บอกว่าสงสัยเป็นเรื่องราวของการเฮ็ดให้คุ้นชินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วที่ลุ้นที่สุดบาดนี้ก็คือน้องลำเพลิน น้องลำแพน ต้องบอกว่าน้องลำแพนพี่น้อง โอ้ย ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้ไปเนี่ย เพิ่นซ้อมเต้นซุมื้อ เพิ่นบอกว่าหนูจะไปเต้นท่านี้ท่านั้นบนเวทีกับพ่อ เพิ่นว่า พี่น้อง อยากจะเต้นท่านี้ท่านั้น ฮ่อนแอวท่านั้น เล่นไหล่ท่านี้ โอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนนะคะพี่น้อง บัดพอไปขึ้นเวทีเอาซะแท้พี่น้องเอ้ย ผู้นั้นก็สะกิด เอื้อยก็เทรนน้องอย่างขนาดเด้ เว้ากับน้องจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อยากให้น้องฟ้อนว่าแต่ไป สงสัยพี่น้องบาดนี้ ผู้ใดเข้าใจว่าจั่งใด สงสัยจั่งใดหรือเปล่าจั่งใด คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าน้องลำแพนเป็นหยังคือบ่เต้น หนึ่งบ่เต้น สองบ่ยิ้มบ่แย้ม บ่หยังเลยพี่น้อง ลองมาคิดกันว่าเป็นหยังนะคะพี่น้อง เป็นหยังคือบ่เต้น หรือว่าง่วงนอน มีส่วนบ่พี่น้อง ง่วงนอนก็เลยเฮ็ดให้แบตอ่อนบ่ หรือจั่งใด <laughs> ซ้อมไปซ้อมมาบัดนี้พี่น้อง บัดหาออกไปเอาอันติ๊บมือหน้าเวทีเพิ่นไปเด้ ไปเก็บเห็ดก็ไปเด้ แต่ว่าบ่ยอมเต้น ผู้พ่อก็ลุ้นเอาว่าซั่น เด้งดึงก็เด้งดึงแล้ว ไปยู้หลังแล้วก็แล้ว อันนั้นแล้วก็แล้ว อันนี้แล้วก็แล้ว เชียร์แล้วก็แล้ว พี่อุ๋งอิ๋งก็นำเชียร์อยู่หั่นพี่น้อง บ่เต้นพี่น้อง สุดท้ายพอดึกดึกงูใส่พี่น้อง <laughs> หน้าเสยพี่น้องเอ้ย ดึกงูใส่ก็ซื่อๆอยู่ บทนางสิบ่เต้น บทนางสิบ่เฮ็ด ลุ้นเอาว่าซั่นเนาะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เด้ ทั้งน้องยูทูบก็ขึ้นเวทีแล้วบ่พอ บัดนี้ก็มาเอาเอื้อยทั้งสองขึ้นไปอีกนะคะพี่น้อง ส่วนพี่อุ๋งอิ๋งก็นำเอาซะว่าซั่นพี่น้อง ทั้งยู้น้องสารพัด แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ถือว่ามันดึกอีหลี ตามที่แอดเพ็ญไปสัมผัสนี่เนาะ โซว่าอีหล่าน้อยสิขึ้นทำการแสดง น้องก็สิง่วงซะตั๊ว แม่นบ่ล่ะพี่น้อง สงสัยน้องลำแพนง่วงนอนนะคะพี่น้อง ลุ้นกันว่าซั่น ลุ้นจนว่าสุดท้ายก็คือต้องจูงเข้าหอ เข้าหลังฮ้านไปเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่านางบ่เอาหยังแล้วนะคะ เนาะ เอาตามนั้นนะคะพี่น้อง แต่บัดนี้ในช่วงหลังจากที่ขึ้นทำการแสดงแล้วเนาะ ก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการแสดงของอีหล่าน้อยก็เต็มแม็กซ์คือเก่าล่ะ บอกได้ว่าสุดๆนะคะ แต่ว่าในช่วงของตอนกลางเว็นพี่น้อง ตอนกลางเว็นอีหล่าน้อยก็ไปรายการ ไปร่วมพิธีเปิดโรงพยาบาลนะคะ มีภาพมาฝากมาต้อนนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของการไปให้เกียรตินะคะพี่น้อง ถือว่าไปร่วมแสดงความยินดีนะคะ โอ้ มากหน้าหลายตาสำหรับเรื่องราวของศิลปินนะคะ แต่มีภาพหนึ่งพี่น้อง อยากจะเอามาเว้าสู่ฟัง เป็นภาพที่ขอหยิบยกมาเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นภาพที่เขาเจ้าไปถ่ายมาได้นะคะ ผู้เพิ่นไปหน้างานนะคะ ต้องให้เครดิตเพิ่นนำนะคะพี่น้องเนาะ ภาพนี้เป็นภาพที่บอสโจเพิ่นยืนอยู่ทางหลังอีหล่าน้อย แล้วเพิ่นก็เหลียวเบิ่งลูกสาวพี่น้อง ภาพนี้เป็นเรื่องราวของความเป็นห่วงนะคะ แสดงออกถึงความเป็นห่วง อย่างน้อยๆลูกก็เป็นสาวแล้วนะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็คือ เมื่อเห็นภาพแบบนี้แล้วก็อดคิดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าในช่วงเป็นสาวแล้วนี่สิเป็นจั่งใดแบบใด เพิ่นห่วงใยทุกย่างก้าวเลยทีเดียวนะคะ ก็สิฝากให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ไปเบิ่งนะคะ คลิปที่บอสโจเพิ่นลงนะคะพี่น้อง ความห่วงใยมันก็สิเกิดขึ้นอยู่ในหัวข้อของคลิปนั่นล่ะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นคลิปใดๆนะคะ เอา แอดเพนเองก็สิยกตัวอย่างเมื่อวานนี้นะคะ แม่สุภาพนะคะ เป็นคลิปที่คุณย่าสุภาพเพิ่นได้ฝากถึงนะคะ หลานน้อยนะคะ ก็คือฝากถึงน้องอุ๋งอิ๋งเฮานี่ล่ะนะคะ เพิ่นบอกว่าคิดฮอดอยู่เด้อ คิดฮอดหลานอยู่ เพิ่นว่านะคะ คันแม่นไปนะ คันแม่นไปหน้างาน ถ้าสมมุติว่ามาแสดงอยู่ใกล้ๆนะ เพิ่นก็สิไปหาอยู่ดอก สิไปเฮ็ดกับข้าวสู่หลานกินอยู่ ซั่น คิดฮอดอยู่เด้อ อุ๋งอิ๋ง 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 เพิ่นว่า นะคะ นี่คือคุณย่าสุภาพเพิ่นฝากถึงหลานนะคะ และพร้อมกันนี้เพิ่นก็สิมีคลิปต่างๆนะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นคลิปพู้นน่ะ คลิปปักหมุดไว้นะคะ พี่น้อง อย่ามาทำแบบนี้กับแม่เด็ดขาด แม่เพิ่นย้านเอางูไปใส่เพิ่นนะคะ พี่น้อง จั่งใดก็เข้าไปติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องราวของคลิปแต่ละคลิปนะคะ ก็สิเกิด สิมีหัวข้อเล็กๆ ที่เพิ่นเขียนไว้ก็ค่อยสังเกตเอานะคะ อย่ามาทำกับแม่แบบนี้นะคะพี่น้อง ต้องสังเกตเบิ่งเด้อว่ามันเป็นเรื่องราวแบบใด มันเข้ากับสถานการณ์หรือไม่นะคะ แล้วก็บอกว่าอย่ามาเรื่องมาก ว่าซั่นพี่น้อง สั่งกินปิ้งไก่ซื่อๆก็เลยเนาะ มีความหมายว่าจั่งใดก็เข้าไปเบิ่งเอาก็แล้วกัน โอ้ บอกเลยว่าล้วนแล้วแต่เป็นตาเบิ่งนะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็บอกว่าไม่คิดว่าแขกหลอดจะตกอยู่สภาพนี้นะคะพี่น้อง เป็นจั่งใด ถ้าบ่แม่นแขกหลอดจะไปตกอยู่สภาพใดนะคะพี่น้อง ก็เข้าไปเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ใครเริ่มก่อนเอาดีๆ บ่ว่าพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อ แล้วก็จะมีคลิปประธานห้างอยู่เด้อบัดนี้ ประธานห้างบอกว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ต่างหากที่บอกเลยว่ามันมีนัยยะเด้อพี่น้องเนาะ เข้าไปฟังเบิ่งกันแล้วกันนะคะ บัดนี้ก็ไปตีมวยเด้อบัดนี้ เรื่องราวของเพิ่น บอสโจเพิ่นแชร์มาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่ง ในระหว่างที่มวยนะคะ มวยอยู่เทิงเวที แต่ว่าเสี่ยนนท์มาถ่ายรูปกับผู้สาวนะคะ เพิ่นเลยบอกว่าหากินง่ายโพด ว่าซั่นว่านะคะ บอกว่าเด็ดจริงมวยคู่นี้ ว่าซั่น โอ้ ผู้ใดเนาะจะเป็นคู่สู้ คู่ต่อสู้กันนี่เนาะ เทิงเวทีคืออยากฮู้แท้เนาะ นะคะ เอาเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เข้าไปเบิ่งคลิปต่างๆที่บอสโจเพิ่นลงมาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กับบอสโจนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ หากท่านใดเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามนำเด้อจ้าเด้อ สวัสดี
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABG
ABG
โอ้ ABG ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ